สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกๆท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ สายชั้นอนุบาล 2 ได้ทำคลิปเพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้ให้กับเด็กๆได้ดูได้ชมในขณะที่ โรคระบาดกำลังแพร่ระบาดนะคะ นั่นก็คือโรคโควิด-19 ที่เรารู้จักกันดีนะคะ คุณครูได้ทำความรู้ส่งไปในคลิป สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 9 ที่เราจะได้เรียนรู้แบบไม่ได้เจอหน้ากัน นะคะ สัปดาห์ที่ 9 นั้นมีหน่วยการเรียนว่าหนูน้อยน่ารักนะคะ หนูน้อยน่ารักนั้นน่ารักอย่างไรบ้าง ซึ่งก็เริ่มจากการ เป็นเด็กดีมีมารยาท มารยาทในการฟัง มารยาทในการพูด มารยาทในการรับประทานอาหาร รวมทั้งการนอนที่ถูกวิธีด้วย แต่วันนี้คุณครูจะนำเสนอในส่วนของกิจกรรมเข้าจังหวะให้กับเด็กๆได้รู้นะคะ กิจกรรมเข้าจังหวะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กดี เด็กที่มีมารยาท คนที่จะมานำเสนอในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ก็คือคุณครูอ้อนนะคะ คุณครูนิพนธ์ ศรนวล ซึ่งอยู่ในสายชั้นอนุบาล 2 ของเรานี่แหละค่ะ เด็กๆอยากสนุกสนานอยากพบกับคุณครูอ้อนหรือยังคะ อยากพบแล้วใช่ไหม ถ้างั้นขอเชิญคุณครูอ้อนได้เลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ พบกับคุณครูอ้อนนะครับ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะนะครับ ชั่วโมงนี้เราก็จะมาเต้นกันให้ มันไปเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะ ไปเต้นมันๆเรามาเต้นเพลงนี้ก่อนนะครับ เพลงสวัสดีนะครับ สวัสดี เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำอะไร มารยาทที่ดีของเด็กๆจะต้องสวัสดี วันนี้เรามีการสวัสดีแบบไหนครูอ้อนมีคุณครูหลายคนนะครับ มาช่วยครูอ้อนเต้นนะครับครูอ้อนไม่ได้เต้นคนเดียวนะ แล้วมีครูคนไหนบ้าง เด็กๆรอดูนะครับ
สวัสดีแบบไทยแล้วก็ไป แบบสากล สวัสดีกันทุกคนแบบสากลแล้วก็แบบไทย สวัสดีแบบไทยแล้วก็ไป แบบสากล สวัสดีกันทุกคน แบบสากลแล้วก็แบบไทย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมเข้าจังหวะวันนี้สนุกสนานไหมคะ คุณครูอ้อนพร้อมกับคุณครูทุกๆคนได้นำเสนอท่าทางประกอบเพลง สวัสดีแบบไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กๆจะต้องได้รู้ เป็นสิ่งที่เด็กๆทำได้ เด็กๆลองฝึกทำนะคะ ทำตามที่คุณครูได้ทำให้ดูนั่นแหละ แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เผื่อว่าคุณครูอยากจะชมเด็กๆ เวลาอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ รวมทั้งเรามีใบงานที่จะให้เด็กๆได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของหนูน้อยน่ารักด้วยนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่มารับใบงาน มารับ สิ่งที่จะให้บุตรหลานนั้นได้ฝึกที่บ้าน กับคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะขอจบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ